มีความสุขจริงๆ Specspace วันนี้เนี่ยก็ต้องตอบโจทย์พ่อบ้านหน่อย วันนี้มันเหมือนมาจำลองการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านครับ ซึ่งถ้ามันมีสวนแบบนี้กว้างๆ มีบ้านที่ตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์ สภาพแวดล้อม landscape ดี ชีวิตมันจะมีความสุขขนาดไหนถูกไหมนอกจากตอบโจทย์ความเป็นครอบครัวเราที่เราอยากจะได้แบบสาม gen แล้ว ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยนี้ด้วย Modern Life อ่ะมันเปลี่ยนไปยังไง และ Modern ยังไงอ่ะวันนี้ตามมาสเปคครับ มีบ้านใหม่แล้ว จินตนาการว่าเรามีบ้านมีครอบครัว อยู่ด้วยกัน สาม gen บ้านนี้ก็น่าตอบโจทย์ฟังก์ชัน เพราะว่ามีด้วยกัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ สี่ ห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำทุกห้อง ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง แยกไว้เป็นเหมือน common area ที่ใช้ร่วมกันได้ สี่ ห้องนอนนี่คือแบบปู่ย่าห้องหนึ่งคือพ่อแม่ของเรา ห้องเรากับภรรยา อีก สอง ห้องเนี่ยห้องลูกชาย อีกห้องตอนนี้เป็นห้อง guest ส่วนก็ได้ แต่ถ้ามีคนก็จากน้อง Space เป็นน้อง Star หรือลองช่วยคิดเพิ่มเติมมาก็ได้ ว่าชื่ออะไรที่มันเกี่ยวกับอวกาศ เป็นชื่ออะไรดีนะ แค่คิดว่าเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมีอีกห้องหนึ่งแล้วก็อยู่กัน สาม gen สบายๆในบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับ เข้ามาในบ้านแล้ว ชอบมาก ชอบแปลนบ้านแบบนี้สุดๆเลยมันคือ Open Plan หรือพื้นที่เปิดโล่งมาก มันไม่มีความอึดอัดอยู่ ถ้ามันมีผนังกั้นน่ะมันจะมีความอึดอัดแล้วก็มองไม่เห็นกันด้วย ผมว่ามันคือเทรนด์บ้านสมัยใหม่นะครับที่พื้นที่เปิดแบบนี้โล่งๆแล้วมันมีการเชื่อมโยงกันหมดเลยทุกอย่างเลย และยิ่งทำให้ไม่อึดอัดกว่านั้นคือ พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าแสงเข้าทุกทิศทาง พอเรานั่งมาแล้วอะเวลาที่มันมีแสงเข้ามาทุกทิศทางอะมันทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นอะบ้านไม่อึดอัด บ้านสะอาด บางวันอยากจะทำให้อากาศถ่ายเท อยากจะทำให้บ้านประหยัดไฟ ง่ายมาก เปิดประตู เปิดช่องเปิดออกไป ให้ลม ventilation เนี่ยถ่ายเทไป ซึ่งบ้านหลังนี้ทำได้ดีมากครับ และก็ที่ชอบสุดๆสำหรับในเรื่องบานเปิดนะคือบานเปิดหลังบ้าน รับวิวสวนเต็มๆอ่ะ เชื่อมโยงกับสวนเต็มๆแบบนี้ได้สวนแบบกว้างๆเลยอ่ะ มันเชื่อมโยงแบบพื้นที่สีเขียวแบบพาโนรามา ที่เนี่ยนะเขาให้เลย เขาให้พื้นที่สีเขียวมาทั้งแบบต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ประดับให้เลยนะกับโครงการนี้ผมว่านี่คือการเล็งเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีด้วย นี่คือ All New MANTANA แบบบ้านใหม่จากบ้านMANTANA ครับ เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่านี่คือ Modern Living จริง คือด้านหน้าเนี่ยเรามีความมินิมอล มันมีความโมเดิร์นอยู่ เรียบง่ายด้วยแบบบ้านสีขาว exterior สีขาว สบายตา แล้วก็ดูเท่ ดูโมเดิร์น พอเข้ามาแล้วเห็นถึงความ luxury กับการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ ซึ่งแปลนบ้านข้างในเนี่ยเป็นแบบ Modern Living ปรับมาให้เข้ากับการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่จริงๆ ที่บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นสาม gen มันจะเชื่อมโยงกันยังไง ในมุมที่คุณนิวอาภรรยาผมกำลังทำครัวอยู่ ลูกกำลังนั่งทานข้าวอยู่ อ่ะเป๊กกำลังจะแบบนั่งดูทีวีดูหนังดู Netflix กัน คุณพ่อคุณแม่เราก็คือคุณปู่คุณย่าก็กำลังรดน้ำต้นไม้ เห็นชัดเลยครับว่า Open Plan เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นกันหมด แล้วก็เชื่อมโยงกันหมด อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ happy มาก สอดส่องดูแลกันได้ นี่คือบ้านของคนรุ่นใหม่ที่เพิ่มความอบอุ่นมากขึ้นครับ และในมุมของเป๊กคิดว่าถ้ามุมของ Modern Living เนี่ยในการปรับการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่คือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนได้ มันต้อง adapt ได้ เพราะตอนนี้เป๊กมีลูกจากโซฟาใหญ่ๆแบบนี้ ปรับโซฟาให้เล็กลงได้ และอะไรสำคัญก็ต้องมีคอกลูกครับอยู่ตรงนี้ เราจะได้สอดส่องดูแลแล้วก็เชื่อมโยงกับลูกที่เป็นทารกอยู่ได้ตอนนี้ แต่ในอีกมุมนึงเนาะถ้าเราอยู่กับลูกแล้วเราต้องไปทำงานน่ะเราอยากอยู่กับลูกจะทำยังไง work from home เลยฮะเราก็ปรับพื้นที่บ้านน่ะให้เป็นพื้นที่ทำงานได้ทำงานที่ไหนก็ได้ คือจะทำงานบนโต๊ะอาหารก็ได้ แต่บ้านนี้มีแบ่งโซนทำงานไว้ให้คุณครับด้านหน้าบ้านเลย มุมนี้ถ้าเข้ามานะ พอเจอ foyer เราเก็บรองเท้าแล้ว มุมนี้จะเป็นโซนที่แบบผมว่า Public ที่สุด เพราะเข้าไปเนี่ยมันเป็นมุม private แล้วใช่ไหมตรงนี้ก็สามารถสร้างที่กั้นหรือเป็น partition ขึ้นมาได้ แล้วแต่ถ้าอยากให้โปร่งก็เป็น partition ที่แบบใสๆขึ้นได้ แล้วมุมนี้ก็เป็นมุม work from home ของเรา จะทำงานอ่านหนังสือจิบกาแฟยามเช้า มองคนวิ่งผ่านไปผ่านมาคนเดินจูงหมาเล่นไป แล้วก็มองเห็นสวนหน้าบ้านของเรา ผมว่ามุมนี้ก็ชิลมากเลย แต่ถ้าตอนนี้เรามีลูกล่ะ ก็เป็นโซนที่เราได้อยู่ใกล้ลูกเหมือนกัน เชื่อว่าครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวพอมีลูกแล้ว สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็คือ บ้านของคุณจะรกครับผม ฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่เก็บของ มุมนี้สามารถวางคอกลูกได้ทำเป็น shelf ขึ้นมา หรือเป็นพื้นที่เก็บของที่ซ่อนไว้ได้ เป็นพื้นที่เก็บของของลูก แล้วก็พอลูกโตขึ้นมา ตรงนี้ก็สามารถเป็นห้องเรียนเปียโน ห้องเรียนพิเศษของลูกก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโซนที่กั้นห้องมาเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เหมือนกัน แต่อีกหนึ่งห้องชั้นหนึ่งก็คือห้องสำหรับสวหรือว่าผู้สูงวัยอย่างคุณพ่อคุณแม่เราใช่ปะนี่เขาจัดมาให้เป็นห้อง home theater หรือว่าวางเครื่องเล่นไวนิลเครื่องเล่นแผ่นเสียงไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่ที่บอกว่าห้องนี้ไว้สำหรับสวหรือผู้สูงวัยก็คือว่าเขามีพื้นแบบ soft floor เกิดคุณพ่อคุณแม่เราหกล้มเนี่ยคือจะไม่บาดเจ็บมากเป็นพื้นแบบที่รองรับอาการบาดเจ็บด้วยเป็นแบบ soft floor ด้วยนะครับฉะนั้นถ้า gen ของพ่อแม่เราอยู่ก็อยากจะให้เขาเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสองบ่อยๆเดี๋ยวปวดเข่าแล้วเกาจะกิน แล้วก็มาอีกหนึ่งโซนที่อบอุ่นที่สุดเลย มีทั้งอบ มีทั้งอุ่น นั่น <laughs> ก็คือโซนครัวครับ เป็นมุมของครอบครัวจริงๆอ่ะ ตรงนี้ก็เป็น pantry เพื่อนๆจะมาปาร์ตี้นั่งคุยกันตรง pantry ตรงนี้ก็ได้ อเนกประสงค์มาก เป็นการจัดวางอาหารที่จะมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ เชื่อมโยงกับพื้นที่ dining room นะครับ ถ้าจะมาทำอาหารตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย โซนนี้มีทั้งโซนฝรั่ง แล้วก็โซนครัวไทย ถ้าคุณจะแบบคุณย่าผัดกะเพราและบางทีกะเพราเนี่ยมันเข้าตาจนน้ำตาไหลหรือกลิ่นมันแรงเหลือเกิน ไม่ต้องห่วงเพราะบ้านนี้เนี่ยมี super hood super hood นี่คือเหมือนเป็นเครื่องดูดควันแบบอัปเกรดอะทั้งเร็วทั้งแรง ซึ่งมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการลดกลิ่นภายในบ้านมากเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคือ นอกจากบำบัดกลิ่นในบ้านแล้ว ยังบำบัดกลิ่นนอกตัวบ้านด้วย ตัว superhood เนี่ยจะบำบัดกลิ่นที่มันไม่ดีก่อนจะออกไปนอกตัวบ้าน ฉะนั้นถ้ากลิ่นกะเพราแรงๆเนี่ยเราก็ไม่ไปกระทบเพื่อนบ้าน สภาพแวดล้อมของเราทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านก็ดีครับ ไม่ส่งผลต่อเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งโซนครัวไทยข้างในเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงกับครัวฝรั่งได้เลย ทำอะไรที่มันกลิ่นแรงๆเนี่ยเต็มที่ ในครัวไทยหลังบ้านนะครับก็มีโซนซักล้างอยู่ด้วย ซึ่งดีมากไม่อึดอัดเลยหลังบ้าน เพราะว่ามีทั้งช่องแสงแล้วก็ช่องลมเนี่ยที่ถ่ายเทสะดวกมาก ทำให้พื้นที่ที่อยู่หลังบ้านสะอาดแล้วก็ไฮจีนอยู่ได้ครับ นี่คือพื้นที่การใช้ชีวิตของครอบครัวชั้นหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ สาม เจนได้สบายๆกับ Common Area ตรงนี้ ตอนนี้แอบไปดูห้องนอนดีกว่า ขึ้นชั้นสองกัน ตามมา ขึ้นชั้นสอง ซึ่งตรงโถงบันไดก็มันทำให้อึดอัดเลย เพราะว่ามีช่องแสงแบบเต็มๆตรงนี้ โปร่งโล่งอีก ถ้าสุดท้ายสมัยก่อนแบบเด็กๆนะ ถ้าประตูนี้มันมีทึบตันนะที่บ้านนะเรารู้สึกว่ากลัวผีอะแต่ตรงนี้ถ้าตอนกลางคืนมันมีแสงไฟมันมีอะไรอยู่ เราก็รู้สึกว่าเอออาจจะไม่กลัวก็ได้นะสำหรับเด็กๆ หรือว่าลูกของเราถ้าจะมาอยู่บ้านหลังนี้ ชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอน มาที่ Master Bedroom กัน รู้สึกว่าเพดานสูงหนึ่งอย่างคือไม่อึดอัด แล้วก็มีช่องแสงทั้งแบบหัวเตียงอะทั้งขวาทั้งซ้าย แล้วก็มีพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับระเบียงด้วยที่เราจะทำเป็นสวนก็ได้ พอมีช่องแสงแบบนี้มันก็ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นด้วย ถ้าตอนนี้เป็น Master Bedroom ของเราจริงๆนะคู่สามีภรรยา เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะตอนนี้เรามีลูก ก็อาจจะปรับเตียงไปเป็น Queen Size ที่เล็กลงกว่านี้ก็ได้ เราจะได้เพิ่มพื้นที่ตรงนี้ครับให้เป็นที่นอนของลูก หรือวางคอกลูกอย่างนี้ก็ได้ ให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกตลอดเวลาตอนที่เรานอน หรือว่าตื่นมาทุกวันเราก็ยังมองเห็นน้องสเปซอยู่ เห็นลูกของเราอยู่ครับ และการที่ทำให้ห้องกว้างขึ้นคือ เราจะออกแบบตรง walk in closet อย่างเงี้ย กระจกใสๆแบบนี้ก็ได้ ฟืบใส่กริปใส่กริปฉะนั้นถ้าเราจะออกไปทำงาน เราก็รู้ว่าเฮ้ยเราจะเลือกเสื้อตัวไหนก่อนดี นี่ก็เป็นอีกไอเดียที่น่าสนใจนะว่าทำเป็น partition แบบใสๆก็ได้ แต่ก็แล้วแต่ครับ ถ้าต้องการ private มากขึ้น ก็สามารถปรับได้ตามที่คุณต้องการนะครับ และห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับ ก็ใหญ่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือมี Pocket Garden สวนอยู่ในห้องน้ำด้วย เพราะมีช่องแสงปลูกต้นไม้ได้ จัดให้เป็นสวนหินก็ได้ เป็นพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ เวลาอาบน้ำตอนเช้าก่อนออกไปทำงาน เห็นพื้นที่สีเขียว สดชื่น พร้อมจะลุยงานในแต่ละวันครับ สัมผัสธรรมชาติ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ระเบียงที่แบบใหญ่และยาวมากครับ จะทำแบบสวนหินแบบนี้ก็ได้ ให้เป็นสวนหินที่จัดการง่าย จะเป็นสวนแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ vertical garden แบบนี้ ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ก็ได้ เพราะเวลาตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับโถงบันได ตอนที่เราเดินขึ้นบันได ตรงนี้มันก็เป็น green space ได้ ถ้าจะเอาง่ายๆ ตรงสวนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนกระถางไซเบสักเอยหรือว่า olive วางไว้ตรงนี้ก็ได้ พื้นที่ตรงระเบียงตรงนี้เหมาะสมกับการที่ทำสวนมากๆครับ มีทั้งสกายไลท์ที่แสงลงมา แล้วก็ลมพัดผ่าน ยังให้ความเป็นส่วนตัวด้วยนะ ถ้าคุณจะมาจิบชาเหมือนเป็น afternoon tea ยามบ่าย เราก็มี facade ตรงนี้กั้นอยู่ หรือว่าบางทีที่พระอาทิตย์ตกดิน เรามานั่งชิลๆบนชั้นสองแบบ private ก็ได้ ในพื้นที่ตรงนี้ที่เขาเรียกว่า Green Oasis ครับ ปั๊บอีกหนึ่งห้องนอน พื้นที่ชั้นสองเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกันมานะครับ มี สาม ห้องนอนด้วยกัน ซึ่งจะเชื่อมโยงด้วยพื้นโทนสีที่เป็นไม้ ให้ความอบอุ่น แล้วก็พร้อมที่จะพักผ่อนจริงๆ คงไม่ต้องสืบนะครับว่าเป็นห้องใคร นี่ไง ห้อง Space เสื้อเผื่อโตสุดๆ <laughs> โหคุมทั้งตัวเลย แล้วห้องของลูกชายถ้าเขาโตขึ้นมาขนาดเนี้ยอยากจะแต่งห้องเอง อยากจะใช้ชีวิตที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาเอง ซึ่งตอนนี้นิ้วติด <laughs> ซึ่งตู้จะเป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าลูกเขาโตขึ้นมา อยากจะได้ล้ำๆแบบนี้ เปล่าๆ เปลือยๆ เส้นไฟแบบ strip แบบเนี้ยมันก็จะแบบเท่ๆ ถ้าไม่อยากจะกลัวติดแบบนี้เอาเป็นตู้ไม้ก็ได้ แค่บานเปิดเฉยๆ ก็ได้เหมือนกันครับ หรือจะเป็นบานกระจกที่มันสะท้อนทำให้ห้องกว้างหรือใหญ่ขึ้นก็ได้ แล้วแต่เลย <laughs> ห้องนี้ก็จะมี หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็มีโซนทำการบ้าน โซนตู้เสื้อผ้าของลูก โซนจัดวาง shelf ชั้นต่างๆนานาที่เขาอยากจะมีของอะไรที่เขาอยากจะโชว์ก็สามารถทำได้ แล้วก็เป็นมุมที่มองเห็นหน้าบ้านครับ แต่ที่นี่ก็มีอีกห้องหนึ่งที่เป็นหลังบ้านเหมือนกัน ก็จะเป็นมุมหลังบ้าน คนที่ชอบหลังบ้านน่ะก็อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบความ private ชอบพื้นที่ที่มันเป็นส่วนตัว ฉะนั้นทุกคนชาว SPECSpace จริงๆแล้วมาเม้นบอกกันได้นะครับว่าคุณชอบห้องที่มองเห็นหน้าบ้าน หรือห้องที่อยู่หลังบ้านมากกว่า ถ้าเป็นเป๊กเป๊กชอบหน้าบ้าน เพราะตอนเด็ก เอ๊ะทำไมเราเลือกห้องหน้าบ้านนะ เพราะเราชอบใช้ชีวิตไปเที่ยวกัน <laughs> ห้องลูกสาว ซึ่งตอนนี้ยังไม่มาเลย ก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรดี ทั้งโทนสีชมพู จะเป็นอะไรนะ น้องสตาร์ดวงดาวเหมือนคุณนิวเหรอ แต่จริงๆแล้วอีกหนึ่งห้องตรงนี้แหละ ถ้ามีลูกคนเดียว ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรได้บ้าง ก็อาจจะเป็นห้อง guest ที่แบบส่วนตัวหน่อยเพื่อนสนิทกันมานอนค้างบ้าน หรือจะเป็นห้องห้องรองรับเสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่ทำเป็น walk-in closet ได้ หรือจะเป็นห้องฟิตเนสก็ได้ แต่ตอนนี้มาเป็นห้องลูกสาว ซึ่งผมชอบการออกแบบดีไซน์อย่างนี้นะ เป็นไอเดียที่น่าสนใจคือ built in ออกมาให้เป็นเหมือนตั่งเลย ยาวๆเชื่อมโยงมา แล้วก็เชื่อมโยงพื้นที่ตรงนี้มาได้ ตอบโจทย์ฟังก์ชันของคนสมัยใหม่มาก มีอิสระในการใช้ชีวิตได้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นเก้าอี้ลอยตัว โต๊ะลอยตัว เนี่ยนั่งตรงนี้ก็ได้ ไปเตียง นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาทำการบ้านตรงนี้ นั่งเล่นตรงนี้พ่อแม่สอนการบ้านลูกก็มาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็นั่งมาอ่านนิทานก่อนนอนให้ลูกเนี่ยก็เชื่อมโยงกันไปเป็นพื้นที่เดียวกัน ผมว่าการออกแบบแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือห้องนอนหลังบ้านครับที่ตอนนี้เนี่ยเห็นวิวแบบกว้างๆเลยเป็นสวนกว้างๆเห็นสวนหลังบ้านด้วย และก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยเหมือนกันครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่เป็นสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำผมว่าถ้าสำหรับสามเจนเนี่ยกำลังพอเหมาะเลยครับ นอกจากที่เขาดีไซน์ให้เราได้ใช้ชีวิตปัจจุบันแล้ว เขายังดีไซน์เผื่อชีวิตในอนาคตของเราด้วย นอกจากดีไซน์บ้านที่ตอบโจทย์นะครับ ทั้งข้างนอกที่มินิมอล แล้วก็ข้างในเนี่ยตอบโจทย์ฟังก์ชันในการใช้ชีวิตเนี่ยสำหรับคนสามเจน และที่สำคัญเลยนะครับ บ้านMANTANAเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในการตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้ชีวิตแบบ Modern Living ของเราด้วย บ้านMANTANAเขาจัดเตรียมระบบไฟ อี วี Charger เนี่ยแยกเฟสติดตั้งปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยเลยครับเทรนด์ของรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านี่กำลังมาเลยนะครับ คนที่ขับอยู่แล้วก็ใช้ได้ หรือว่าคนที่มี plan จะซื้อก็คิดง่ายเลยครับ Mailbox ขนาดใหญ่พิเศษ สายช็อปชอบ F ของเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันนะครับ และยังเป็นที่ใส่ขยะสำหรับนำไปรีไซเคิลได้อีกด้วย Clean Zone ก่อนเข้าบ้านล้างมือเก็บของจะได้ไม่ต้องเอาสิ่งสกปรกเข้าบ้านครับ
ระบบ Air Plus Square เทคโนโลยีถ่ายเทอากาศ และกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
นี่ก็คือฟังก์ชันแบบ New Normal ที่บ้านMANTANAเนี่ยเขาคิดเผื่อไว้ให้คุณแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ตัวบ้านนะครับ สภาพแวดล้อมภายนอกบ้านเนี่ยก็สำคัญ ที่นี่เขามีส่วนกลางแบบสไตล์รีสอร์ทพร้อม Active Zone สำหรับออกกำลังกายด้วย ถ้าลูกโตหน่อยก็พาออกมาเดินเล่นวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้ มีทั้งสนามหญ้าทั้งเครื่องเล่นต่างๆ ครบครันเลยครับ Security อุ่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยครับ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ Triple Security System ตรวจสอบติดตามตรวจตรากับบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นลูกบ้านอย่างใกล้ชิด สบายใจหายห่วงได้เลยครับ ทำเลของบ้านMANTANAเนี่ยคือใส่ใจมากนะครับ คือเขาเลือกทำเลที่อำนวยความสะดวกทั้งการเดินทาง แล้วก็การอยู่อาศัยได้อย่างดี วันนี้ที่เรามาที่โครงการเนี่ยก็เห็นว่ามีทั้งโรงเรียนทั้งใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาล ติดมอเตอร์เวย์ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวก ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบ Family Trip นี่ก็สบายๆเลยครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่หาบ้านที่คิดเผื่ออนาคตไว้แล้วเนี่ย All New MANTANA ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบ้านรุ่นนี้ของโครงการMANTANAเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายทำเลนะครับให้เลือกชมกัน ซึ่งราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามทำเลหรือตามขนาดของบ้าน อยากให้ครอบครัวยุคใหม่ได้มาลองกันนะครับกับ All New MANTANA ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับรายละเอียดต่างๆก็ขึ้นมาตามนี้เลยนะครับหรือว่าจะโทรไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับครั้งหน้าเป๊กจะพาไปสเปคในสถานที่ที่ใช่ หรือจะพาคุณไปที่ชอบที่ชอบที่ไหนอีก ติดตามได้ใน SPECSpace นะครับ ได้ทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook YouTube Instagram นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เป๊กด้วยนะครับ และเจอกันในครั้งหน้าครับว่าจะพาไปอยู่ที่ใช่ หรือไปที่ชอบที่ไหนกันบ้าง แล้วเจอกันครับ